สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในป่าดงพงไพรสมัยก่อนนั้น มักจะมีพวกนายพราน หรือผู้มีวิชาอาคมแกร่งกล้า ยกครอบครัวบุกป่าไปทำมาหากิน ปลูกพืช ทำสวน ทำไร่ หาของป่า ล่าสัตว์ แล้วเอาลงมาขายในเมืองมีให้เห็นอยู่บ้าง บางครั้งการทำมาหากินก็อุดมสมบูรณ์ ขยายหมู่บ้านใหญ่โต มีผู้คนอาศัยมากมาย แต่บางบ้านก็โดนสัตว์ป่า ช้าง เสือ เล่นงานจนต้องย้ายหนี หรือบางหมู่บ้านโชคร้าย โดนไข้ป่าเล่นงาน ก็ตายยกหมู่บ้านก็มีให้เห็น ทำให้ไร่นาหรือสวนที่ทำไว้ สัตว์เลี้ยงหรือแม้กระทั่งบ้านเรือน กลายเป็นไร่ซากหมู่บ้านร้าง ดังเช่นเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันครับ โดยในตอนนี้ผมได้ตั้งชื่อเรื่องว่า ผีไร่ซาก หมู่บ้านร้าง ป่าตะนาวศรี
หมู่บ้านสิงขอนยามเช้า ยังเต็มไปด้วยหมอกบางๆ สีขาวลอยช้าๆ ซึ่งจะจางหายไปก็ราวๆ 8 โมงกว่าๆ เสียงไก่บ้านขันโต้ตอบกันไปมา กับเสียงเกราะวัวควายที่ชาวบ้านต้อนออกจากคอกไปหาที่ล่าม เลี้ยงกินหญ้าริมชายทุ่ง ชายป่าบ้านสิงขอน พวกเราห้าคน ประกอบด้วยผม พี่เทพ ลุงม่วง พรานชุ่ม และไอ้โหน่ง กำลังนั่งล้อมวงอยู่ใต้ถุนบ้านไม้ของลุงม่วง เรากำลังจัดของเข้าป่าเพื่อไปเสี่ยงดวงเสาะหาสายแร่ทองคำที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าตะนาวศรี ในเขตอำเภอบางสะพาน และอำเภอบางสะพานน้อย เพราะด้านล่างลงไป มีชาวบ้านเจอทองก้อนโต เป็นทองเนื้อเก้า ราคาดีกว่าทองคำทั่วไป เสบียงเราเอาไปไม่มากนัก เพราะเรารู้ดีว่าการบุกป่าไม่ใช่เที่ยวปิกนิก ต้องพกเท่าที่จำเป็น เราเลยเอาข้าวสารไปหนึ่งกระสอบเล็กๆ พอกินได้ 5 วัน ปลาแห้ง เนื้อเค็ม เกลือ สมุนไพรปรุงรสของลุงม่วง และเหล้าป่าที่พี่เทพหวงนักหวงหนา มีดพร้า มีดเหน็บ ปืนลูกซอง ทั้งลูกเก้า ลูกปราย เอาไว้ยิงนก ยิงกระรอก ลุงม่วงยังเอาหม้อสนามมาอีกใบสำหรับหุงข้าวกลางป่า ส่วนพี่เทพติดเลียงร่อนทองทำด้วยไม้ด้วย เอ็งเตรียมตัวเตรียมใจไว้เถอะ พรานชุ่มเอ่ยพลางมวนยาเส้น เส้นทางที่จะไปมันโหดสุด ไม่ใช่เดินเล่นตามชายป่าเหมือนพวกนักท่องเที่ยว ต้องปีนหน้าผาฝ่าดงไข่ ไต่เถาวัลย์ แถมไข้ป่าก็ยังชุกอีกด้วย พี่เทพหัวเราะฮึๆ ตบปืนที่พาดบ่า ข้าห่วงแต่เสือว่ะ ไข้ป่าข้ากินยาเขียว ยาหอม สมุนไพรในป่าก็พอเอาอยู่ แต่เสือนี่สิ ยิงพลาดทีเดียวอาจกลายเป็นผีเฝ้าป่ากันเลยทีเดียว เอาเฮอะ อยู่ที่ใครจะพลาดก่อนกัน ระหว่างเรากับเสือ ถ้าเราพลาดเราก็เป็นเหยื่อให้มัน แต่ถ้าข้าพลาดโดนมันขบหัว พวกเอ็งฝังข้าวไว้แถวนั่นเลยก็ได้ เผื่อวิญญาณข้าจะสิงร่างเสือ กลายเป็นเสือสมิงให้ร่ำลือกันทั้งป่าตะนาวศรี พรานชุ่มกล่าวลอยๆ ไอ้โหน่งทำหน้าย่น ขยับสะพายเป้ที่ใหญ่เกินตัว ข้าไม่กลัวเสือหรอกพี่ ข้าห่วงผีมากกว่า เขาล่ำลือว่าในป่านี้มีไร่ซาก หมู่บ้านร้าง คนเจอผีรังควานจนหนีไปอยู่ที่อื่น ลุงม่วงซึ่งเป็นคนแก่สุดในพวก พยักหน้าช้าๆ มันมีจริงนะเอ็ง ข้าเคยได้ยินตาเฒ่ายีเล่าว่า เมื่อก่อนตรงแนวเหนือบางสะพานติดพม่า มีพวกชาวบ้านขึ้นไปถางไร่ ปลูกข้าวโพด ปลูกกล้วย หาร่อนทอง แต่สุดท้ายตายกันเป็นเบือ บ้างเพราะไข้ป่า บ้างเพราะผีป่าเจ้าที่แรง มันถึงได้กลายกันไร่ซากทิ้งร้าง บรรยากาศเงียบลงชั่วครู่ ผมเองก็อดขนลุกไม่ได้ แต่ในใจยังอยากรู้ว่าเรื่องจริงมันเป็นอย่างไร แต่ยังมีพี่เทพ ลุงม่วง ก็ไม่น่ากลัวอะไร สายแล้วพวกเราจึงออกเดินทาง ลัดเลาะตามทางเกวียนเก่าๆ ก่อนเข้าป่าใหญ่ ต้นไม้สูงจนบังแสงแดด ร่องรอยชาวบ้านหายไป เหลือแต่เสียงจักจั่นบนต้นไม้ ระหว่างเดิน พรานชุ่มมักหยุดก้มลงดูรอยบนพื้นดิน หารอยสัตว์ตามประสาพรานบ้านป่า นี่รอยเก้ง รอยหมูป่า มันผ่านมาเมื่อคืน ยังใหม่อยู่เลย แกชี้ให้ดูรอยที่ผมแทบมองไม่ออก แล้วบอกเคล็ดว่า เวลาเดินป่า อย่าเดินไปเรื่อย ต้องดูรอยสัตว์ ดูทิศทาง ทั้งน้ำ ทั้งแสงแดด มันพาเราไปถึงจุดหมายได้ พอถึงลำห้วย เราหยุดพักตักน้ำกินเย็นชื่นใจ ไอ้โหน่งถามพี่เทพว่า พี่ ถ้าเจอผีจริงๆ ต้องทำไง พี่เทพหัวเราะ แหวกขวดเหล้าออกมายกครึ่งซดหนึ่งอึก ก็เหมือนเจอเสือนั่นแหละ อย่าไปกลัวมันนัก ลุงม่วงเอ่ยแทรกด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่ก่อนเข้าเขตป่าลึก ต้องไหว้เจ้าป่ากันหน่อย ว่าแล้วแกก็หักกิ่งไม้ใบเขียว ปักลงพื้น เทเหล้าป่า แล้วพนมมือกระซิบขอขมา ผมกับคนอื่นๆ ก็ยกมือไหว้ตาม จากนั้นพวกเราก็ลุยต่อไป เส้นทางเริ่มโหด เริ่มชัน ดงไผ่แน่นทึบ ต้องใช้พร้าฟันเปิดทาง แสงอาทิตย์ค่อยๆ ลับไปหลังเขา เหลือแต่เงามืดขรึมปกคลุม เราจึงหยุดตั้งแคมป์เล็กๆ ริมลำห้วย หาฟืนไม้แห้งมาก่อไฟหุงข้าว และทำอาหารง่ายๆ ต้มผักกูด ยอดลำเพ็ง ข้าวสวยร้อนๆ มีเนื้อเค็ม และน้ำพริกที่พรานชุ่มตำแบบง่ายๆ มันอร่อยที่สุดในยามเหนื่อยล้า พี่เทพรินเหล้าป่าแจกคนละจอก เรานั่งกินกันท่ามกลางเสียงป่า ทั้งช้างร้องอยู่ไกลๆ ทั้งนกแสก นกเค้าแมวที่ส่งเสียงร้องให้วังเวงชวนขนลุก และในคืนนั้นเอง ลุงม่วงก็เล่าเรื่องราวของไร่ซากให้เราฟัง กลางคืนเราแบ่งยามกันลุกขึ้นมาเฝ้า และเติมกองไฟไม่ให้ดับ คืนแรกไม่มีสิ่งใดย่างกราย อาจเพราะเราเพิ่งเข้าเขตป่า เลยยังไม่มีสิ่งใดแปลก
รุ่งเช้าเราตื่นมาพร้อมกับเสียงนกเงือกบินผ่านหัวไปพร้อมเสียงปีกกระพือดังกระหึ่ม พี่เทพ ลุงม่วง ตื่นมานั่งจิบกาแฟอยู่ก่อนแล้ว พรานชุ่มออกไปหาไก่ป่าได้มาสองตัว แกจัดการย่างไว้แล้ว มื้อเช้าเราก็กินไก่ป่ากับน้ำพริกผักต้ม กินอิ่มแล้ว เราเก็บข้าวของยัดใส่เป้เตรียมออกเดินต่อ ทางเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้สูงใหญ่คล้ายกำแพงเขียวทึบ มองท้องฟ้าแทบไม่เห็น แสงแดดลอดลงมาเป็นเส้นเล็กๆ ตามร่องกิ่งไม้ พรานชุ่มเดินนำพร้อมเงี่ยหูฟังเสียงรอบด้าน พวกเอ็งจำไว้นะ เวลาเดินป่าอย่าเสียงดัง เจ้าป่าเขาไม่ชอบ ไอ้โหน่งเดินตามอย่างเก้ๆกังๆสะพายเป้หนักเกินตัวถอนหายใจดังเฮือก โอ้ย เขาว่าแม่งเหนื่อยกว่ายกข้าวเปลือกอีกพี่ เดินเป็นกิโลยังไม่ถึงไหนเลย พี่เทพหัวเราะหึหึหันมาตบบ่า ถ้าเอ็งไม่ไหว กลับไปเลี้ยงวัวที่บ้านก็ได้โว้ยโหน่ง การเข้าป่ามันไม่ใช่เรื่องของเด็ก ลุงม่วงเสริมพลางใช้ไม้เท้าค้ำขึ้นทางชัน ยิ่งเดินลึกเข้าไป ยิ่งต้องใจเย็น ป่านี้มันไม่ค่อยมีคนมาถึง นอกจากพราน บางที่ยังเป็นถิ่นของเสือ สมเสร็จ ช้างป่า ไม่ใช่ใครจะเข้าออกได้ง่ายๆ พอเลยเที่ยง ฟ้าก็มืดครึ้มกระทันหัน ลมแรงพัดยอดไผ่ลู่เอียง เสียงฟ้าร้องดังสนั่น ไม่กี่อึดใจ ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก พวกเราต้องรีบหาที่กำบังใต้ต้นไม้ใหญ่ พี่เทศตะโกนแข่งเสียงฝน ตั้งผ้าใบ อย่าให้เสบียงเปียก เดี๋ยวคืนนี้อดข้าวแน่ เราตั้งผ้าใบและใช้เสื้อกันฝนเก่าๆคลุมเป้ ข้าวสารห่อผ้าอย่างแน่นหนา นั่งตัวสั่นเพราะน้ำฝนไหลย้อยทั่วร่าง กว่าฝนจะซาลง ฟ้าก็เกือบค่ำ หลังฝนหยุด พวกเราหาที่ราบเล็กๆ ใกล้ลำห้วยตั้งแคมป์ชั่วคราว ก่อไฟจากไม้แห้งเล็กๆ ที่พรานชุ่มแกเก็บไว้ในกระบอกไม้ไผ่ และไปหาฟืนที่เปียกๆ มาถากเปลือกที่เปียกออก แล้วสุมไฟ ไฟลุกโชนขึ้นควันขาวฟุ้ง ทุกคนถอดเสื้อผ้าเปียกๆมาตาก ผมถามพรานชุ่มอย่างสงสัย แกเอาไม้แห้งจากไหนมาเก็บทั้งๆที่ฝนตกแบบนี้
พรานชุ่มหัวเราะเบาๆ ก็ข้าสังเกตฝนครึมครึม ข้าก็เลยเก็บเศษไม้เล็กๆ ยัดใส่กระบอกไม้ไผ่ไว้ ไม่ให้มันเปียก เอาไว้เป็นเชื้อไฟ ขณะไฟลุกดี ลุงม่วงกับพี่เทพลงไปหาของกินริมลำห้วย ไม่นานก็กลับมาพร้อมหน่อไม้หน่อใหญ่กับปลาตัวเล็กๆ ที่จับได้ด้วยฉมวกแหลมๆที่ทำจากไม้ไผ่ ลุงม่วงยิ้มกริ่ม โชคดีว่ะ ได้ผักริมลำห้วยด้วย อย่างน้อยคืนนี้ก็ไม่อด เราเอาหน่อไม้เผาไฟ แกะเปลือก หอมกรุ่น กินกับข้าวร้อนๆที่หุงในหม้อสนาม ปลาย่างเกลือและผักลวกจิ้มน้ำพริก พี่เทพก็ไม่พลาดที่จะเปิดขวดเหล้าป่ามาแบ่งกัน คืนนั้นพวกเรานั่งล้อมวงรอบกองไฟ ไฟสว่างวาบวาบท่ามกลางป่ามืด เสียงจิ้งหรีดในป่า ตัวเรไรแข่งกันระงม ไอ้โหน่งยกเหล้าอึกใหญ่ก่อนถามเสียงสั่น ลุง เรื่องไร่ซากที่ลุงเล่าเมื่อวาน มันมีจริงหรือเปล่า ลุงม่วงถอนหายใจยาว ตาก็มองไปที่กองไฟราวกับกำลังย้อนนึกถึงอดีต เมื่อ10 กว่าปีก่อน ข้าก็เคยขึ้นมาตามหาของป่าทางเหนือบางสะพาน แถวตะนาวศรี ตอนนั้นยังมีหมู่บ้านเล็กๆ พวกเขาปลูกกล้วย ปลูกมันทำไร่ข้าวโพด ปลูกพริกอยู่แถวนี้ แต่ไม่นานก็ล้มตายกันหมด ไข้ป่ามันแรงยาเอาไม่อยู่ บางครอบครัวเจอสิ่งลี้ลับ รังควานจนต้องทิ้งบ้านหนีก็เยอะ แล้วศพพวกนั้นที่ตายเขาไว้ที่ไหน บางศพก็ถูกฝัง บางศพหายไปเอง คนแถบนี้เขาเชื่อว่าผีป่ามันเอาไป บรรยากาศรอบกองไฟเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงฟืนแตกดังเปรี้ยเปรี้ย และเสียงนกกลางคืนดังแว่วมาแต่ไกลๆ พี่เทพหัวเราะเบาๆทำลายความเงียบ ช่างเถอะ คนตายก็เรื่องของคนตาย พรุ่งนี้เราจะเดินต่อไปให้ถึงหมู่บ้านที่ว่า ข้าอยากเห็นกับตาว่าไร่ซากกับหมู่บ้านตอนนี้มันเป็นยังไง พรานชุ่มแกเตือน ระวังไว้เถอะป่าแถวนั้นไม่ใช่ใครจะไปกันง่ายๆ
และคืนนั้นพวกเราทุกคนก็นอนกันอย่างระวังตัว หลังจากคืนฝนพรำผ่านไป พวกเราก็ออกเดินต่อในเช้าวันใหม่ เส้นทางวันนี้ยิ่งทุรกันดารกว่าเดิม พรานชุ่มต้องใช้มีดพระฟันเถาวัลย์ตลอดทาง ข้างหน้าเป็นเนินเขาสูง เมื่อปีนขึ้นไปถึงยอดก็เห็นพื้นที่เปิดโล่งคล้ายที่ราบ บรรยากาศเงียบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงสัตว์ มีแต่ลมพัดยอดไม้ไหว
พี่เทพ นี่มันใช่หรือเปล่า ผมถามพลางกวาดตามองไปรอบๆ ลุงม่วงพยักหน้าช้าๆ ใช่แล้ว ที่นี่แหละ ไร่ซาก หมู่บ้านร้าง ตรงหน้าเราเป็นซากไร่กว้างใหญ่ที่ถูกป่ากลืนกิน กอกล้วยยังมีให้เห็นประปราย พริกบางต้นโตเท่าขาคน มะขาม มะกรูด มะพร้าว ข้าวโพด ยังเหลือร่องรอยให้เห็น ว่ามีโครงไม้ไผ่ที่เคยเป็นเพิงพักพังราบกับพื้น มีบ้านไม้เก่าหลายหลังเรียงราย หลังหนึ่งยังตั้งตรงอยู่ แม้จะเอียงเล็กน้อย โอ่งน้ำแตกร้าววางอยู่ข้างเรือนเก่า เกวียนผุๆทิ้งอยู่กลางลานบ้าน ไอ้โหน่งก้าวถอยหลังสองสามก้าว โห มันถูกทิ้งไว้มานานแล้ว แต่ยังดูเหมือนยังมีคนอยู่เลย พรานชุ่มมองรอบๆอย่างระวัง เอ็งอย่าพูดมาก ป่านี้มันมีของ ตอนเย็นเราเลือกบ้านไม้หลังหนึ่งที่ยังพอพึ่งพาได้เป็นที่พัก เสียงลมพัดลอดช่องฝาไม้ดังอู้อู้ ขณะกำลังเก็บสัมภาระอยู่นั้นจู่ๆ ก็มีเสียงฝีเท้าเบาๆใกล้เข้ามา ทุกคนคว้ามีดคว้าปืนทันที แต่สิ่งที่โผล่มากลับเป็นหมาดำตัวหนึ่ง มันผอมโซ ตาเป็นประกายเงาวับ มันยืนมองเราอยู่ห่างๆ ครางหงิงหงิงเหมือนบอกว่ามาขออาหาร ผมเอาเนื้อเค็มกับเนื้อไก่ป่าที่ติดมาให้โยนให้ มันวิ่งมากินอย่างหิวโซ จากนั้นก็นั่งเฝ้าเราไม่ไปไหน พี่เทพยกจอกเหล้าให้พรานชุ่มพลางหัวเราะ <laughs> อย่างน้อยคืนนี้ก็มีหมามาเป็นเพื่อนแล้ววะ พอฟ้ามืดเราก็จุดไฟก่อกองไฟเล็กๆ ควันตลบอวน กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นควันไฟทำให้บรรยากาศขลังแปลกๆ ทุกคนเริ่มกินข้าว กินเหล้า เสียงหัวเราะเบาๆพอจะคลายความวังเวงได้บ้าง แต่พรานชุ่มไม่ยอมมานั่งวงด้วย แกแบกปืนออกไปนั่งห้างนอกหมู่บ้าน บอกว่าจะไปลองหาห้างนั่งส่องสัตว์ ตกดึกหลังเราก็เริ่มเมาจนหนังตาเริ่มหนัก ผมล้มตัวลงนอนบนชานเรือนบ้าน เสียงลมพัดวิวผ่านช่องฝาไม้ หลับไปสักพัก จู่ๆผมก็ฝันเหมือนจริงราวกับเตือนอยู่ ผมเห็นชายชราหัวขาว ใบหน้าเงียบเฉยก้าวเข้ามาในบ้าน แกเดินไปยืนคร่อมบนตัวไอ้โหน่งที่นอนอยู่ แล้วกดเท้าลงบนอกมัน ไอ้โหน่งร้องอึดอัดหายใจไม่ออก ดิ้นพลาดเหมือนถูกผีอำ ผมสะดุ้งตื่นเฮือก แต่สิ่งที่เห็นกลับตรงกับในฝัน ชายแก่คนนั้นยืนอยู่จริงๆ เงาร่างขาวซีดอยู่ข้างกองไฟ พี่เทพเองก็ลุกขึ้นพรวด คว้าปืนยิงขึ้นฟ้า ปั้ง เสียงปืนก้องกังวานทั่วป่า ไอ้โหน่งผงะลุกขึ้นมาหอบแทบขาดใจ ร้องเสียงหลงว่า ผีตาเฒ่ามันเหยียบอกข้า เรานั่งกันทั้งคืนไม่กล้านอนต่อจนเกือบสว่าง พอแสงเช้าสาดลอดฝาไม้ เราเห็นชายชาราคนหนึ่งโผล่มานั่งอยู่เงียบๆที่ชานบ้าน สีหน้าสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน แกพูดเสียงแผ่วช้าๆ พวกเอ็งมานอนบ้านข้าแล้ว พวกเอ็งพาคนมาแทงข้าแล้ว คืนนี้ข้าได้ไปแล้ว ข้าอยู่ที่นี่เพราะห่วงไอ้ดำ ถ้าเอ็งรับมัน ข้าฝากดูมันด้วย เรานั่งเงียบใจเต้นแรง สงสัยว่าแกเป็นคนหรือผี แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามตรงๆ จนเกือบสายเราจัดแจงเรื่องอาหารการกิน เราจะเอากับข้าวไปให้ชายชารา แต่แกก็หายไปเฉยๆ บ้านไม้ที่เราเห็นเมื่อคืนกลับทรุดโทรมสภาพร้างเหมือนไม่มีใครอยู่อาศัยมานานหลายสิบปี เหลือเพียงหมาดำตัวนั้นที่ยังเดินวนเวียนอยู่กับพวกเรา พี่เทพพึมพำเขาว่ามันลึกลับแปลกๆ หลังจากที่พวกเราพบว่าชายชราเจ้าของบ้านหายตัวไป บ้านไม้ก็กลับกลายเป็นซากบ้านร้าง ราวกับถูกทิ้งมานานนับ10 ปี ไม่มีร่องรอยว่ามีใครหุงหาอาหารเหมือนเมื่อคืน ทุกคนยืนนิ่งอึ้งเหมือนกำลังฝันไป มีเพียงเจ้าหมาดำตัวนั้นที่ยังนั่งอยู่กลางกองไฟ ผมพูดออกมาเบาๆ พันชุ่ม เมื่อคืนแกออกไปนั่งห้าง ไม่เห็นกลับมาเลย ลุงม่วงทำหน้ากังวล ไม่ปกติแล้วล่ะ ไอ้ชุ่มมันเจนป่า ไม่เคยหายไปแล้วตอนเช้าไม่กลับมาแบบนี้หรอกนะ พี่เทพคว้าปืนพาดบ่า งั้นเราไปตามหาพรานชุ่มกันเถอะ ข้าก็สังหรณ์ใจแปลกๆ
ผมหันไปมองกองไฟที่เหลือเพียงถ่านแดงๆ จึงสุมฟืนเข้าไปอีก คืนนี้ยังอีกยาวนาน และสิ่งที่ตามหลอกหลอนเรา มันคงไม่ปล่อยง่ายๆ ค่ำคืนนี้ยังมืดมิด แสงจันทร์ลอดผ่านยอดไม้สูงลงมาเพียงบางส่วน พวกเรานั่งอยู่รอบกองไฟที่เริ่มลุกโชนอีกครั้ง หมาดำเงยหน้ามองป่ารอบตัว เหมือนระวังอะไรบางอย่าง ผมกับพี่เทพนั่งใกล้ๆไฟ พลางคอยจับตามองทุกเงาในความมืด เราตัดสินใจสำรวจรอบหมู่บ้านร้างอีกครั้ง หลังฝังพรานชุ่มแล้ว พื้นที่รอบบ้านดูรกร้างกว่าเดิม ใบไม้แห้งและเศษไม้กระจัดกระจาย ลมพัดกระโชกทำให้หลังคากระทบกับกิ่งไม้แห้งดังแกรกๆ ผมพูดเบาๆ พี่เทพ เงียบแบบนี้มันแปลกๆนะ พี่เทพพยักหน้า มือยังจับปืนแน่น รู้สึกเหมือนมีใครมันจ้องเราอยู่ เราผ่านบ้านไม้หลังหนึ่ง เจอโอ่งน้ำแตกๆ ข้างหลังมีต้นตะเคียนใหญ่ พรานชุ่มเคยบอกว่า ต้นไม้แบบนี้ในป่าลึก มีวิญญาณปกปักรักษาพื้นที่ ผมกวาดตามองรอบๆ เหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ แต่พอหันไปก็ว่างเปล่า หมาดำเดินนำไปยังเรือนไม้เก่าหลังหนึ่ง มันนั่งรอหน้าประตูเหมือนรอเจ้าของ ผมเรียกมันเบาๆ แต่มันไม่ขยับ แค่ส่งเสียงครางต่ำๆ เหมือนเตือนอะไรบางอย่าง พี่เทพกวาดตามองรอบป่า แล้วก็เห็นชายชราหัวขาว ยืนอยู่หลังต้นตะเคียน เรายืนห่างๆ ไม่กล้าเข้าไป เราเห็นรอยยิ้มของแก แล้วชายชราก็หายไปอีกครั้ง คืนนั้นเรากลับมาผลัดเวรแล้วก็นอนที่บ้านหลังเดิม หมาดำเข้ามานอนข้างผมเหมือนคอยปกป้อง ผมหลับตาแล้วฝันเห็นชายชราลากไอ้โหน่งเข้าไปในป่ามืด เสียงกรีดร้องทำให้ใจเต้นรัว พอผมลืมตา หมาดำกระโดดขึ้นเตือนเหมือนปกป้อง ไอ้โหน่งก็สะดุ้งตื่นเช่นกัน พี่เทพตื่นขึ้นมาอีกครั้ง รอบบ้านเหมือนมีชีวิต เสียงลมพัดแรงจนประตูสั่น หมาดำเห่าเบาๆ เหมือนบอกว่า อย่ากลัว ผมอยู่ตรงนี้ รุ่งเช้า เราเดินสำรวจหมู่บ้านร้างกันต่อ พบของใช้เก่าๆที่ชาวบ้านทิ้งไว้ เราเจอคอกไก่ คอกหมู มีซากสัตว์บางตัวตายในนั้น ส่วนสัตว์เลี้ยงที่หนีเข้าป่า ส่วนมากก็เป็นอาหารเสือ หมาใน อีเห็น เราเดินอ้อมไปทางชายป่า เราเจอรอยเสือ เดินวนเวียน ไม่รู้รอยเก่าหรือใหม่ปะปนกันไป ช่วงสายเราเก็บผักป่าและผักที่ชาวบ้านเคยปลูก มีพริก กระเพรา ตะไคร้ ใบมะกรูด มะนาว ที่ยังมีรอดอยู่บ้าง และได้ปลาในลำห้วยมาทำกินให้แค่พออิ่ม ก่อนตัดสินใจออกจากหมู่บ้านไปยังเส้นทางที่เรากำหนดไว้ว่า จะไปสำรวจสายแร่ทองคำซึ่งต้องเดินกันไปอีก 3-4 วัน ก่อนออกเดินทางพ้นจากหมู่บ้านร้าง ชายชราที่เราเห็นเมื่อคืนปรากฏตัวอีกครั้ง ครั้งนี้แกคงมาเพื่อบอกลาเจ้าหมาดำของแก แกยืนสักพักใต้ต้นตะเคียนใหญ่ แล้วหายไป บ้านไม้กลับเป็นซากเหมือนที่เราเห็นครั้งแรก หมาดำเดินตามพวกเรามา ระหว่างทางกลับ ผมมองหมาดำที่เดินนำหน้า รู้สึกเหมือนมันไม่ใช่หมาธรรมดา แต่เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรารอดมาจากไร่ซาก และหมู่บ้านร้างแห่งนี้ได้ วันสุดท้ายที่พวกเราออกจากหมู่บ้านร้าง หมาดำเดินนำหน้าเหมือนรู้ทาง ผม พี่เทพ ลุงม่วง และไอ้โหน่งเดินตามหลัง ลมเย็นพัดผ่านยอดไม้สูง เสียงป่าทั้งผืนเหมือนเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความลี้ลับ ระหว่างทางเราพบร่องรอยสัตว์ป่าหนาแน่น หมาดำเห่าเบาๆเป็นระยะระยะ ราวกับเตือนให้ระวัง ผมเก็บมะไฟและมะเฟืองที่ยังมีหลงเหลืออยู่ท้ายหมู่บ้านใส่กระเป๋าไว้กินเป็นระหว่างทาง พี่เทพหันมาพูดเบาๆกับผมว่า
ป่าตะนาวศรีมันลี้ลับเอามากๆเลยนะ ลุงม่วงหัวเราะแห้งๆ ป่านี้มีทั้งผี ทั้งเสือ เรารอดมาได้ก็ถือว่าโชคดีแล้ว
เราเดินทางตัดลงใต้จากไร่ซากหมู่บ้านร้างไป โดยเดินตามแนวเทือกเขาตะนาวศรีเกือบ3 วันเต็มๆ ก็เข้าเขตบางสะพาน เอาจริงๆ ถ้าเดินไปอีกหน่อย ก็คงถึงหมู่บ้านที่ลุงจันทร์กับพรานวอนอยู่แล้วครับ พี่เทพพาเราไปสำรวจตามต้นน้ำและผาถ้ำต่างๆ เราเจอสายแร่ทองคำหลายสาย พี่เทพจัดแจงเอาเลียงร่อนทอง พร้อมโกยทรายใต้น้ำมาลองร่อนประมาณ 3-4 ครั้ง ก็เจอเกล็ดทองคำมากพอสมควร แกจึงให้ไอ้หน่งขุดดินตามซอกโขดหินมาได้กองโตพอสมควร เราก็ช่วยกันตักดินนั้นใส่เลียงร่อนทอง ปรากฏว่าได้เยอะกว่าที่คิดไว้ งานนี้เราพอจะได้เงินซื้อปืน ซื้อกระสุน และอุปกรณ์เข้าป่าใหม่แน่ๆ พี่เทพกล่าว เขาว่าข้าจะเปลี่ยนหลังคาบ้านเป็นสังกะสี ไม่อยากนอนเปียกฝนเพราะหลังคาบ้านข้ารั่วมากแล้ว ลุงม่วงบอกพลาง ยิ้มแบบสบายใจ ผมขอแบ่งไปซื้อปืนลูกกรด.22นะครับพี่เทพ เสียงหน่งพูดอย่างมีความหวังจะได้ปืนกระบอกแรกในชีวิต ส่วนผมขอแค่ได้มาพบมาเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าตะนาวศรีที่มีทั้งสัตว์ป่า ต้นไม้ กล้วยไม้ และทองคำก็โคตรมีความสุขแล้ว นอกจากนั้นผมยังได้เจ้าหมาดำที่ลิ้นมันดำสนิท ผมเลยตั้งชื่อให้มันใหม่ว่า เจ้าปากดำ เป็นเพื่อนสนิทผมอีกตัว เราร่อนทองกันได้พอสมควร ก็เดินทางกลับ โดยขากลับเราไม่บุกป่าย้อนไปทางไร่ซากหมู่บ้านร้าง แต่เดินตามชายป่าขึ้นเหนือไปแทน กว่า3 วัน พอใกล้ถึงบริเวณเชิงเขาที่ทอดลงไปยังหมู่บ้านสิงขอน เจ้าปากดำเริ่มเห่า และกระโดดไปรอบๆราวกับตื่นเต้น เราเดินตามมันจนเห็นหมู่บ้านอยู่เบื้องหน้า บ้านเรือนชาวบ้านยังเหมือนเดิม ไม่วุ่นวาย เราได้ยินเสียงเด็กๆวิ่งเล่นสนุกสนาน ไอ้หน่งถอนหายใจ ในที่สุดก็ถึงบ้านแล้ว ข้าไม่อยากเข้าป่าอีกนานๆ ผมยิ้มพลางลูบหัวเจ้าปากดำ ขอบใจนะ ที่ช่วยพวกเรารอดมาได้ พอใกล้ถึงหมู่บ้าน เจ้าปากดำเดินตามผมไปยังบ้านของผม พอถึงหน้าประตู มันหยุดแล้วนั่งลง มองหน้าผมเหมือนขออนุญาตว่า ขออยู่บ้านนี้ได้ไหม ผมพยักหน้าให้มัน มันกระดิกหางดีใจ พร้อมเดินเข้าบ้าน ไปนอนอยู่ใต้ถุนบ้านพร้อมวางท่าเป็นเจ้าของบ้านทันที ส่วนพี่เทพก็ไปบอกญาติญาติพรานชุ่มว่า แกโดนเสือกัดตาย ฝังรางไว้ที่หมู่บ้านร้าง ตามที่แกเคยพูดไว้ ญาติญาติแกเข้าใจดี เพราะพรานชุ่ม แกลูกป่าตะนาวศรี หากตายในป่าตะนาวศรี แกก็คงเป็นตำนานป่าตะนาวศรีตลอดไป
ค่ำนั้นเราตั้งวงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง เรื่องไร่ซากหมู่บ้านร้าง ชายชราลึกลับ และเหตุการณ์เสือกัดพรานชุ่ม และการเจอทอง ทุกคนฟังอย่างตื่นเต้น ผมมานั่งครุ่นคิด ชายชราหัวขาวที่เราพบที่ไร่ซากหมู่บ้านร้าง ไม่รู้ว่าแกเป็นคน ผี หรือเสือสมิงที่ฆ่าพรานชุ่ม แต่ที่แน่ๆ แกหวงไอ้ดำมาก และหลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือน มีคณะล่าสัตว์จากในเมือง7คน ได้เข้าไปล่าสัตว์โดยบุกไปจนถึงไร่ซากหมู่บ้านร้าง แต่ตอนกลับมาเหลือรอดกลับมาแค่3คน เพราะโดนเสือเล่นงานจนตายไป4คน ทุกคนต่างมาเล่าว่าไปนอนในหมู่บ้านร้าง เจอพรานเฒ่าคนหนึ่ง แกพูดว่า พวกเอ็งมานอนบ้านข้าแล้ว พวกเอ็งพาคนมาแทนข้าแล้ว คืนนี้ข้าจะได้ไปแล้ว และคืนนั้นก็มีเสือบุกเข้ามาลากพวกเราไป1คน เราตามจนพบร่างคนตาย ทางคณะยิงเสือไป2นัด และคนของเราก็โดนเสือกัดตายไปอีก3คน ส่วนเสือตัวนั้นไม่รู้มันจะรอดตายหรือไม่ เราไม่กล้าตามเสือลำบากตัวนั้นไป พี่เทพได้ฟังแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ หรือพรานชุ่มจะเป็นเสือสมิง เป็นตำนานแห่งป่าตะนาวศรี พี่เทพพูดกับลุงม่วงเบาๆ และเรื่องผีไร่ซากหมู่บ้านร้าง ป่าตะนาวศรีก็จบแต่เพียงเท่านี้ หากทุกท่านชื่นชอบเรื่องเล่าในป่าลึกโปรดกดติดตามช่องคนคีรีไว้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณ